ใส่ปุ๋ยอย่างไรให้ฝรั่งโตไวทันใจคนปลูกวันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์กันครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองก็จะมาแชร์ในเรื่องของเทคนิคการ ใส่ปุ๋ยฝรั่งนะครับว่าใส่ปุ๋ยอย่างไรให้ฝรั่งโตเร็วนะครับว่าเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับแล้วก็ไอสิ่งที่เราหามาใส่เนี่ยมันเป็นที่ต้องการของฝรั่งหรือไม่นะครับก็วันนี้เองจะมาแชร์สูตร เล็กๆน้อยๆนะครับที่ใช้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดป่าฝรั่งเก่านะครับแล้วก็ป่าฝรั่งใหม่ที่เรากำลังจัดโซน เอาหงเป่าสือนะครับปลูกโซนเขาเรียกว่าโซนของผมก็เรียกว่าโซน A แล้วกันนะครับให้มันเต็มพื้นที่ ก็จากการที่ลงปลูกแล้วก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าทั้งเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยว่ามันโตเร็วก็เลยเอามาบอกสูตรกันในวันนี้นะครับบางทีสมาชิกถามมาก็อยากให้แนะนำว่าไอ้ช่วงที่เอาไปลงปลูกเนี่ยมันมีสูตรในเรื่องของการใส่ปุ๋ยยังไงให้ ฝรั่งเนี่ยมันต้นโตนะครับแตกยอดเร็วๆนะครับเพราะว่าคนปลูกก็เหมือนกับว่าใจร้อนนะครับอยากจะแบบให้ต้นไม้ของตัวเองเนี่ยมันโตเร็วแต่ว่าบางทีนะครับเอาปุ๋ยแต่ละอย่างนะครับไปถมใส่จนบางครั้งต้นมันเหลืองนะครับแล้วก็ตายในที่สุดแต่ต้องบอกว่าสูตรนี้เองนะครับเป็นสูตรง่ายๆที่ หา ซื้อนะครับหรือหา ทำ ที่เรามีวัสดุเหลือใช้เนี่ยเอามาหมักเอามาทำนะครับก็สามารถที่จะเอามาใส่ได้นะครับเริ่มจากตอนที่เรานะครับ ปลูกนะครับลองก้นหลุมนะครับ ขาดไม่ได้เลยในการลองก้นหลุมของเรานะครับที่จะทำให้ต้น ฝรั่งของเราเนี่ยมันแตกยอดได้ดีนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับเป็นพวกปุ๋ยคอกนะครับเก่าๆนะครับเอามาใส่ถุงทิ้งไว้3เดือน6เดือนนะครับก็สามารถที่จะเอามา คลุกเคล้าดินก้นหลุมได้ห้ามเอาปุ๋ยใหม่นะครับ มาใส่อย่างเด็ดขาดยิ่งปุ๋ยขี้ไก่ใหม่ๆห้ามเอามาลองก้นหลุมนะครับ แล้วก็ ในส่วนของคนที่ไม่ได้มีปุ๋ยสำหรับในการที่จะเอามาลองก้นหลุมที่เป็นปุ๋ยเป็นแบบพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ถ้าไม่มีพวกปศุสัตว์อยู่ แถวบ้านนะครับ ก็หาเขาเรียกว่าก็อาจจะหายากหน่อยนะครับแต่สำหรับการที่เราจะเอามาลองก้นหลุมนะครับสำหรับคนในพื้นที่ในเมืองนะครับก็สามารถหาซื้อเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปั้นเม็ดนะครับก็คือสามารถหาซื้อได้ตาม ร้านเกษตรนะครับก็เป็นกระสอบหรือ จะหาซื้อแบบแบ่งกิโลก็สามารถที่จะมาลองก้นหลุมได้นะครับ อีกอันนึงนะครับ ที่รองก้นหลุมนะครับและไม่ควรขาดก็คือเราไม่รู้หรอกว่าดินที่เราผสมนะครับถ้ากรณีปลูกเข่งนะครับปลูกลงกระถางนะครับสำหรับฝรั่งเราไม่รู้หรอกว่าดินน่ะ มันมีปุ๋ยอะไรอยู่นะครับแล้วมันมีธาตุอะไรอยู่บ้างเราก็แบบ ต้องการให้มันครบทุกธาตุสำหรับ ต้นไม้ที่มันจะดึงไปใช้นะครับบางคนก็ หาปุ๋ยที่เป็นที่เวลาผมแนะนำก็จะเป็นสูตรเสมอ15นะครับ15 15หรือ16 16 16นะครับเอามาลองก้นหลุมก็สามารถที่จะไปหาซื้อได้ตามร้านเกษตรแต่ต้องบอกว่าถ้าเรารู้ว่าโอเคดินเราเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับก็เราอยากจะบำรุง ต้นในช่วงแรกก็ใช้เป็นสูตร25-77ก็ได้นะครับ ทำไมไม่ใช้ยูเรีย ต้องบอกว่ายูเรียเนี่ย มัน มีธาตุไนโตรเจนอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่เป็น25-77เนี่ย เราจะบำรุงดินตั้งแต่ตอนแรกก็คือเราใส่ไนโตรเจน 25% นะครับแล้วก็ฟอสฟอรัส 7% นะครับแล้วก็โพแทสเซียม 7% อย่างเงี้ยนะครับ คือ N นะครับก็บำรุงต้นใบนะครับ P นะครับก็บำรุงระบบรากนะครับทำให้ ฝรั่งเนี่ยมีรากไปชอนชัยนะครับเราสามารถที่จะใช้สูตรได้ทั้ง2อย่างก็คือ15 15 15นะครับหรือเป็น25 77ก็ได้นะครับในช่วงแรกเลยแบบนี้เลยนะครับ พอเราลองก้นหลุมคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มีทั้งปุ๋ยอินทรีย์นะครับแล้วก็ ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยสูตรนะครับและปริมาณการใช้สำหรับต้นแบบนี้ใช้เท่าไหร่ต้องบอกว่าปุ๋ยสูตรนะครับให้ใส่แค่ หลุมละ ครึ่งช้อนแกงก็พอนะครับ หรือถ้าเราจะใช้1ช้อนแกงนี้ก็คือลองก้นหลุมไปครึ่งช้อนแกงนะครับแล้วก็เอาโรยปากหลุมอีกครึ่งช้อนแกงนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีช้อนกาแฟนะครับก็ใส่แค่1ช้อนกาแฟแล้วก็คลุกเคล้ากับปุ๋ยอินทรีย์ปั้นเม็ดปุ๋ยคอกเก่านะครับหรือปุ๋ยหมักที่เป็นปุ๋ยหมักเก่าๆนะครับ คลุกเคล้าดินให้เรียบร้อยเลยนะครับก็คือเอาจอบเอาอะไรคลุกเคล้าเสร็จ แล้วก็เอาต้นเราเนี่ยลงไปวางปลูกนะครับ พอลงไปวางปลูกเนี่ยก็ส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยสูตรนะครับเราเอาโรยก้นหลุมไว้นะครับเราโรยก้นหลุมไว้แล้ว แต่ที่มีที่เหลือนะครับก็คือเราเอาโรยบนดินที่เราคุ้ยขึ้นมาจากหลุมนะครับก็ถ้าเกิดใครเคยเห็นวิดีโอที่ ผมทำก็เอาโรยก้นหลุมเสร็จปุ๊บผมก็จะมาโรยปากหลุมพอช่วงที่โรยปากหลุมเนี่ยตอนเราโกยลงมันจะเหมือนการผสมดินผสมปุ๋ยลงไปนะครับ มันก็จะทำให้ดินของเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ได้ดียิ่งขึ้นต้องบอกว่า ฝรั่งต้นนี้นะครับเอามาปลูกเนี่ยแล้วเห็นแตกยอดนี้คือ ยังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะครับสำหรับสูตรที่ผมพาทำที่ผมบอกกันในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ตากล้องมาดูนะครับมีทั้งยอดบนนะครับก็แตกออกมา2ฉัตรแล้วก็คือ1 2นะครับ แล้วกิ่งตามกิ่งด้านล่างนะครับก็จะเห็นว่านี่แตกใหม่ทั้งหมด หลังจากที่ลงปลูกนะครับเนี่ยแตกจนถึงโคนเลยนะครับแตกทุกข้อ ถามว่าทางใบเนี่ยไปฉีดพ่นหรือบำรุงอะไรไหมผมยังไม่ได้บำรุงอะไรนะครับมาดูแต่แมลงอย่างเดียวคือไอ้พวกแมลงพวกนี้พอช่วงเย็นเนี่ยมันก็จะมา กัดกินใบนะครับก็มาดูบ้างนะครับถ้ามันมีก็เอาไปทำลายนะครับใส่ขวดหรืออะไรก็ช่าง นะครับเอาไปทำลายพวกนี้นะครับนี่คือพวกแมลงที่มากินใบนะครับก็ มากำจัดแมลงอย่างเดียวนะครับ หลังจากที่คุยกันถึงเรื่องปุ๋ยเรียบร้อยนะครับสิ่งสำคัญเลยคือน้ำนะครับ หลังจากปลูกเราจะต้องให้น้ำเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับช่วง7วันแรกเนี่ยให้เช้าเย็นเช้าเย็น ให้แบบไหนนะครับคือให้จนชุ่มโคนนะครับ ให้พอเราเห็นว่ามันท่วมหลุมเสร็จนะครับ เราก็พอนะครับแล้วก็ตอนเย็นเราก็มาให้ใหม่ ช่วงเวลาที่ควรให้น้ำอันนี้ต้องบอกไปเลยนะครับก็คือช่วงเช้าก็ประมาณ8โมงถึง9โมงนะครับหรือถ้าเกิดใครไปทำงานประจำเหมือนผมก็ประมาณ7โมงก็มาลดนะครับแล้วก็ ช่วงเย็นนะครับหลังเวลาเลิกงาน5โมงกลับมาแล้วก็มาลดน้ำนะครับ ก็ใช้เป็นเวลาประมาณนี้นะครับก็คือปุ๋ยตอนแรกต้องมีนะครับน้ำอย่าขาดก็จะทำให้ต้นฝรั่งของเราเนี่ยมันโตไวแบบนี้นะครับแล้วก็จะได้โตทันใจสำหรับ ผู้ที่แบบใจร้อนนะครับอยากปลูกไวๆอยากปลูกมีลูกไวๆอยากห่อลูกอยากทานแล้วนะครับก็เอาสูตรนี้ไปใช้รับรองแตกแบบนี้เลยเนี่ยที่เห็นนี่คือทั้งแถวเนี่ยที่เห็นแตกทั้งหมด เป็นฝรั่งที่ไม่สวยนะครับแล้วผมเอามาลงเป็นแถว จะเห็นว่าแตกหมดแล้วนะครับก็วันนี้เอามาแชร์ประสบการณ์โดยตรงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืม กด Subscribe นะครับเพื่อติดตาม คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีนะจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปแล้วก็วันนี้เองผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ใส่ปุ๋ยอย่างไรให้ฝรั่งโตไวทันใจคนปลูกวันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์กันครับ